ผิวสวยสั่งได้นุ่มชุ่มใสไร้ในข้ามคืนด้วยผลิตภัณฑ์ g i f r l i n Repair y Serum n ผสานสุดยอด4ีคุณค่าไว้ในหนึ่งเดียว Snail Secretion f i l t e เมื่อหอยทากสกัดจากสายพันธุ์พิเศษที่ถูกเลี้ยงด้วยสมแดงจากประเทศเกาหลี ลดการระคายเคืองและฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงด้วย r e p a i r รรี่เบต u c ก n ูแคนโซเดียมเฮยารูโรนตลดเลือนริ้วรอยช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นและวิตามิน d 3บำรุงผิวให้ลาาดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติวิธีการใช้ 1. กดเนื้อซีรั่มลงบนฝ่ามือ4-5หยด 2. ตบเบาๆให้เนื้อเีรั่มกระจายตัวบนฝ่ามือทั้งสองข้าง 3. แต้มเนื้อเีรั่มลงบนใบหน้าและลำคอ 4. แตะยืดเนื้อเีรั่มให้ซึมเข้าสู่ผิวโดยทั่ว 5. ลรูปยกขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ได้ผลมากยิ่งขึ้น 6. ควรใช้เป็นประจำทั้งเช้าและก่อนนอนเสียงตอบรับจากผู้ใช้จริงกว่า96%รู้สึกผิวนุ่มมากขึ้นกว่า96%ผิวมีความกระจ่งางใสมากขึ้นและกว่า93%ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้นอย่าลืมเติมความนุ่มชุ่มใสไบรท ด้วย ies, um, กิฟฟรีนรีแพรรี่สเนลเีรัมกันนะคะ